หูช้างอุ้ยพวงนี่ไหมพี่น้องค่ะ หูช้างเพ้อเวอร์เลยนี่ค่ะ ป๊าดทั้งเถิงพุ่นแม่ ได้เป็นนอเป็นแนวอีหลีได้เจ้าทั้งเถิงนี่ เอาเก็บคุณนาย พุ่นพุ่นน้ำต้นว่าไง
หอมยายหอมรส ยายก็ดี โอ้ยนะยายก็ดียายตาก็ดี
โพดโพดจ้าต้นนี้ก็เต็มตาแล้วค่อย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พามาเก็บเห็ดหูหนูอีกแล้วจ้า เมื่อวานที่ไปเก็บกระเทียมโทนได้หลายหลาย แต่ว่าหังบ่ทายให้คุณนายแล้วทาย เนี่ย มาเด้อค่ะมาเด้อมาเก็บเห็ดหูหนูเดนมาร์กนำกันจ้ะ รอบสองจ้าโอ้ตายหูลิ ดอกน้อยๆที่เขาจงไว้พี่น้องค่ะ ยังเต่งตึงขึ้นมาแล้วจ้ะ ดอกน้อยเต็มเลยจ้า โอ้ยดอกน้อยขับเลยจ้ะ อันนี้หูหนูจริงๆไม่ใช่หูช้าง โอ้เอาบะคันขาดคำ หูช้างก็มา ยายตากะ ขอ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะเด้อขันคำเบ้าใด ที่ผิดพลาด ไป อยู่พี่ มากับคุณนาย พุทธายาคือเก่าค่ะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อขันคำใดได้ล่วงเกิน วาจาใดคำพูดใดได้ล่วงเกินแม่ๆพี่ๆไปเนาะค่ะเนาะ คำใดที่เว้าแห้งไปก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ที่ว่าเก็บเห็ดดำ สิตัดขาเห็ดส่งให้ <laughs> เป็นคำเว้าที่แบบ อีหยังก็ล่ะบ่ได้คิดสิทำลายน้ำใจเด้อค่ะเด้อ คิดแต่ว่าช่วงนั้นเว้าม่วนเพื่อการเว้าม่วนว่า อันขาเห็ดเฮาบ่คือขาเห็ดเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ มีคุณแม่ป่านี้ที่ซื้อเรา เพิ่นว่านะ ฮักคือเก่าเบิ่งคือเก่า แต่ว่า อันคลิปที่ว่าเก็บเห็ดดำสิตัดขาเห็ดส่งมาให้นี่ติว่าซั่นเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ค่ะที่ให้อภัยลูก ที่ลูกเว้าบ่ม่วนเนาะค่ะเนาะ ที่ให้อภัย ลูกสาวปากเปาะเนาะค่ะเนาะ คนไกลบ้านขอบคุณหลายๆค่ะ คำพูดเป็นบางคำพูด ที่เฮาเว้าออกไป โดยที่บ่คิดหยังกาที่ทำลายน้ำใจคนฟังได้เนาะค่ะเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยไว้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเป็นคนเว้าตรงค่ะ เป็นคนพูดตรง บ่ได้คิดที่ทำลายน้ำใจใครเด้อค่ะเด้อ ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยจ้า แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครูเต้ยที่หรือคุณครูอีหยังที่เรา เฮ็ดคลิป YouTube แล้วเราวูบขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเด้อค่ะเด้อ เป็นอุทาหรณ์สอนใจของเรายูทูบเบอร์ คือยังอยู่เมืองนอกเมืองนาสิล่ะค่ะการเข้าป่าผู้เดียวก็บ่ปลอดภัย เนาะค่ะเนาะแม่นบ่อันตรายจากสัตว์ป่า ก็ สิอันตรายกับโรคประจำตัวแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ คุณนายอยู่ทางไหนเนาะบ้านนี่ คุณนายเอ้ย บ่กล้าส่งคลิปให้คุณนายเบิ่งแล้วสิหดหู แล้วของคักก็ย้ายตาค่ะเรื่องยังสิ โอ้ยอยู่สูงแดะ โอ้ย เกิดมาเตี้ยต่อยต่ำ หมาเลียดากกระเทิงโอ้ยดอกน้อยพี่น้องค่ะจงไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่ มันดอกน้อยอยู่นี่เด้จำได้บ่คะ จำได้บ่ ต้นที่เฮามาปีนน้ำกันซึบลืบอีกแล้วจ้า ซึบลืบอีกแล้วมึงเนี่ยค่ะ ไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บแซ่บ ดอกน้อยไม่เอานะคะ เอาไว้ให้มันใหญ่ค่ะ เราก็จะได้กินหลายรอบ โอ้ย สาวไปสาวมาพอเบิ่งเห็ดมีแต่สาว พอเบิ่งว่าดอกน้อยดอกใหญ่ หูช้างจ้ะ ดอกน้อยๆจง อ้าวเหียตา ไปทางพุ่นค่ะอ้อมไปทางพุ่น โอ้ยพี่น้องค่ะเสียเบิ่ง พุ่น ตอนนั้นปีนเอาเนาะค่ะเนาะ บริบาลเพื่อเจอเพื่อเจ้แล้วจ้ะ แต่วันนี้ปีนไม่ได้แล้วเพราะงาปีนขึ้นน่ะมันหักแล้วค่ะ ยายตาได้ทำร้ายงาแล้ว ค่ะเก็บข้าวเดียวเด้อค่ะเด้อ เก็บข้าวเดียวได้หม้อบักใหญ่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแต่เห็ดลืมเบิ่งกล้องตะของ สิว่าให้เบิ่งตาแน่ผัดสิว่า ยายตาเป็นคนเฮ็ดคลิปบ่มักอัน เป็นหยังลืมข่าวติหึ บ่มักโชว์เห็ดในกระตาแม่จ้ะพี่น้องจ้ะมันก็เลยเฮ็ดเคยเฮ็ดมาจังซี่แล้วก็เลย เป็นคนมักง่าย อึบ อึบพุ่น เออ เป๊ะ เออเป๊ะ ข่อยสิได้หาไม้ต้อยเอาสูงหลาย เบิ่งนี่ค่ะ พุ้น แม่นขึ้นไปหมดค่ะ พุ้น เอาได้บ่ สิได้หาไม้ต้อยเอาติ คืองวดว่างหันติ ไม้ต้อยข่อยก็ยังนอนอยู่นี่อยู่เด้อค่ะ ไม้ต่อยไม่ได้เอาหนีไปไหนนะคะ เอาหมุนอ้อมต้นไม้อยู่นี่ละข่อย พุ้นค่ะ สิได้ต้อยเอาพี่น้องค่ะ อยู่สูงแล้ว งาไม้กะหลุดใส่ตา มาเอางานี่ก่อน สิได้ต้อยอยู่สองสามต้นนี่ จะได้ต้อยเอา โอ้ยนะ โอ้ยเนาะ ไม้ต้อยหลุดมือ เอาจับภาพไหมคะ โอ้ย เจอลวด เดี๋ยวละ ต้อยลงมาแล้วอยู่ไสเนี่ย ไปต่อจ้า เดี๋ยวเบิ่งแต่เห็ด บ่เหลียวเบิ่งทาง เอาเหียซ้ำโอ้ยเนาะ เหียลงไปใส่ละ พี่น้องค่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแน่จ้า หูช้างอุ้ยพวงนี่ไหมพี่น้องค่ะ หูช้างเพ้อเวอร์เลยนี่ค่ะ ป๊าดทั้งเถิงพุ่นแม่
อืมค่ะ
ได้เป็นนอเป็นแนวอีหลีได้เจ้าทั้งเถิงนี่ เอาเก็บคุณนาย พุ่นพุ่นน้ำต้นไม้พุ่น
หยอมยายหยอมรถ ถ้าเดี๋ยวหยอมรถผู้บ่ได้อึดเอ้าหยอมแม่เจ้าดอกใหญ่ๆค่ะ เขาสิเอาแต่ที่เราเอาทั้งเพิ่งไปลงมา
เอารถเจ้าเจ้าสูง <laughs> พี่น้อง เอารถเจ้าเจ้าสูง
เก็บแล้วรับผิดชอบของไว้
<laughs> เก็บได้แล้วนิ่งกันเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บ่แล้วมันล้างมันบ่ได้แม่นง่ายๆแล้วพี่น้องข่อยก็ดี เฮ็ดแล้วก็ต้องได้ล้างได้สวยเนาะยาย
พอล่างละอบเลย
เมื่อวานนี่อันเอาเมื่อแล้วก็ ข่อยหัน
เอากระต้าค่อยความ
5 ทุ่มก็บ่แล้วนี่ยาย
ไม่หรอกมันหวานมีแต่ดอกยังไงข่อยอันนี้ตัว
ข่อยโต๊ะ
ข่อยลวกไว้เลย
ข่อยก็ล้างแล้วข่อยก็ลวกไว้เลยข่อย
บ่แล้วข่อยลวกก็เขาจะมาล้างมันจะง่ายคุณนาย ลืมบอกวิธีอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาออกไปสวนกันเทอ้าลงซ้ำใหญ่ไปแล้ว
อันลูกสาวเธอหั่นแม่น้องปลากินได้บ่เห็ดหูหนูบ่ล่ะต้มใส่หยังฮู้บ่ต้มใส่ก๋วยจั๊บ
เออต้มสิยายต้มจืดก็แซ่บ
น้องปานมักกินเห็ดหูหนูตัวนางอันนี้
เก็บไปให้ลูกกิน
โอ้ยมื้อวานนี่ก็บ่คันได้หมด
ได้แนวยายสมควร
เออ
ควรก็มักคักเห็ดหูหนู
สิ ไปเป็นหลานยายสมควรเนาะ
เออแกงหน่อไม้นี่ขาดบ่ได้เห็ดหูหนูนะ
แหน่พี่น้องค่ะน้อยๆเห็ดสืบลืบอยู่
มันทงบ่ ยายเราเก็บ ได้อยู่ดี
เอาข่อยเอาไม้มาถิ่มไว้อีตัวข่อยเอาถิ่มไว้ใส่นอมื้อนั้น
เรียกข่อยได้
ข่อยแบกไม้มานำตัวมื้อนั้นข่อยมาผู้เดียวตั้งแต่อันหิมะละลายใหม่ๆหั่นพี่น้อง
ข่อยว่าเฮาไปซื้อกันย่าง อันที่ข่อยว่านะ
ข่อยปีนขึ้นไปซอย
เออมันต่อได้สี่เด็ดผู้ยายอันที่กระเจ้ามาจับย่างค่ะ
ข่อยปีนขึ้นไปสอยงาไม้พักข่อยลีลิลงขวกลงหลุมพุ่นตัว
ข่อยว่าจะซื้อมาแบ่งกันอยู่เฮามาจับย่างในป่านี่ค่ะ
คือผู้เฒ่านั่นสิ
เออบัดเฮาต่อยเฮ็ดเขาก็เอาต่อกันขึ้นเลย ก็ต่อย
โอ้ยดอกพอดีพอดีเลยพี่น้องค่ะว่างั้นน่ะนั่นมันหิมะขาเลยบ่ขึ้นเนาะ
เฉย
วันนี้ฝนมา
ก็คือไฟไหม้ พังลงมาเรียบร้อยค่ะหาเฮ็ดก็บ่เห็นค่ะ
ทางลงมาเรียบร้อยเขาสิได้ไปหาดิบัดนี้พี่น้องเอ้ยถูกฝนก็ตึ้งคืนค่ะเห็ดหูหนูเหี่ยวโอ้ยเหี่ยวคือคนเก็บติคนเก็บบ่ทันได้เหี่ยวเด้อไขมันหลายอยู่คนเก็บพี่น้องค่ะหูช้างค่ะหูช้างเอาพี่น้องค่ะสิว่าสิเมียว่าติยางอ้อมป่าอยู่นี่ติโอ้ยมีหยังจะมาเฮ็ดหมู่อยู่
แว่นตาก็บ่ใส่
ต้นนี้ปีไหนก็ดอกบาง ต้นใดเคยดอกหนาก็ดอกหนาค่ะ แดดแหย่ตา ไปทางไหนล่ะ โอ้ย บ่เบิ่งงาไม้ซะละ ใครแน่ตาตากเลยละเห็ดหูหนู เวลาเห็นแวบๆอยู่ต้นไหนวะ ตากเลยจังไม่ได้ล่างยากถ้าล่างเทียเดียวตอนแกง ตัดขาออกตัดขาออกเนาะ บัดสิกินกระทิมใส่น้ำห้อนเหรอ ทิมใส่น้ำห้อนได้แล้วเลย แล้วค่อยล้างทีเดียว ถุงข่อยก็บ่เป็นใจหลุดอีกแล้ว เพราะหันโซคุณนายย่างที่หลุดบัวรถ โอ้ย พี่น้องค่ะ พ่อใหญ่สอนถามว่านะพวกเจ้าสิไปใส่มื้อนี้ไปหาเก็บเห็ดสนุก <laughs> เพิ่นหยุดงานเด้มื้อนี้ ใช่ใจก็สิว่าเจ้าบ่อยู่บ้านติมื้อนี้หั่นนะ นี่ น้อง พุ่น
ว่าค่อยว่าบ่อันนี้เปิดหญ้าเอาเออัน
ป๊า ดเก็บห้ามเก็บเอากระต่ายหยับไปใกล้ๆ
หญ้าหยังก็ หญ้าหยังก็หญ้า
หญ้าอัน
ตุ๊กแกโอ้ยเนาะ
หญ้าหยังก็คิดบ่ออกโอ้ย
หญ้าตุ๊กแก
เบิ่งพี่น้องสิพาเบิ่ง พุ่น
เจ้าไปข้างนี้
พุ่น เก็บเลยเก็บเลย
ข้างนี้
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะค่ะ ป้าเฮาไปเอาต้นพุ่นเฮา โพดโพบักโมบักแตง พุ่นน่ะ ต้นนี้ก็เลยเธอเอ้ย มึงไง
ยายก็ดี โอ้ยนะยายก็ดียายตาก็ดี
โพดโพดจ้าต้นนี้ก็เต็มตาแล้วข่อย
ยาย
ต้นนี้ก็เต็มตาแล้วจ้ะอุ้ย
เอาใบเอออกโซ่ทั้งที่แม่ยาย
อะไรนะ
ต้นใบเอของท่านใบอันนี้นะนี่ ทั้งลุ่มค่ะเต็มเลย
เออ
ผักกอน ใบอันทุกเก่งคุณน่ะ
พี่น้องค่ะ
เออโอ้ยคุณ
คุณ
โอ้ยต้นนี้ก็ดี นี่ไง
เป็นปุ้มเป็นโงนเลยจ้ะ
เป็นโยมเป็นยอเป็นคนเป็นเอาเก็บมัน
เก็บเก็บเก็บมาเด้ออีแม่เอ้ยแม่แม่ทั้งหลายค่ะ
ข้าจะสะอ่อน ข้าจะสะอ่อนเลย
มาเก็บน้ำลูกเด้ออย่าเฝ้าด้าเด้อสะอ่อนอยู่ นึกว่าสิบ่ได้เก็บเห็ดหูหนูหลายปีนี่ ได้เก็บคือเก่าจ้ะ
ได้กินกูแล้ว
ได้คำเดียวเนาะปีนี้ปีว่าหันวะ มันหิมะมาขามันเลย
ก็ยังเอาอันแห้งมากินยังวะ ปีนี้ค่ะ บัดคืดยากมันยังว่าเอาอันแห้งมาแช่น้ำ กิน ก็ได้หลายได้หลายปานนั้น
ได้เก็บเท่าไร3-4คลิปทันต่อปีนี้หูช้างก็มา คุณน่ะ พวกนั้นเดี๋ยวจังโดดเอาคุณแล้ว
มาถึงมือเนาะเฮายาย
แมน ตาหากินนี่หลีเด้ เลี้ยงหาอยู่หากินนี่
พยากรณ์เห็ด F F F เห็ด เดี๋ยวที่ตั้งแอปเห็ดอยู่เฮา ดาวน์โหลดแอปเห็ดขึ้นมองใด เตือนกดกระดิ่งเตือนติ้งติ้งนะคะเดี๋ยว
ออกแล้ววะติ
ออกแล้ว พี่น้องคือกันเด้อเบิ่งอยู่กันอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อที่ได้เตือนติ้งติ้งได้เก็บเฮ็ดยามใดล่ะคะ
ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ด้วยค่ะเด้อให้สองยายเนี่ย กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาด
ม่วนหลายอยู่เฮือนก็ดี คนอยู่เฮือนกับค่าของหุ่นแง่
คันคลิปใดเว้าอย่างผิดอย่างพลาดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ บางเทีก็ขนองปาก เพราะว่าเป็นคนเว้าตรง ได้ยินคำอะไรมาก็สักศูนย์นะนะ <laughs> แต่ศูนย์กับศูนย์ซ้ำนั่นแหละค่ะ เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วอุ้ยพี่น้องค่ะ ศูนย์ข่อยก็บ่กล้ากัดลิ้นเจ้าของเด้เห็นว่าก็เลย เว้าแล้วก็แล้วค่ะบ่ได้มาเก็บเครียดเก็บคิดในใจดอก คุณนายข่อยเต็มตาแล้วต้นนี่ข่อยก็สิเอาไปเทแล้วเด้ข่อยค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเต็มตาแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ยายตาคนกาฬสินธุ์ไกลบ้านแน่จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ